เป็นไง
ครับพี่เต๋าเนาะ
เออ วันนั้นไป เอ้ย แต่ฮานะ วันนั้นไป
แล้ว
ไอ้เต๋า เดี๋ยว
แป๊บนึง
เป็นไง
คือแมตช์เกษตรเนี่ย
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยวบัว เดี๋ยวป๋าพูดกับบัวก่อน
อ้าว เดี๋ยว
คือแมตช์เกษตรเนี่ยยังไงผมก็ต้อง ผมว่า
เชียร์ใคร
เกษตรเขาชนะ
เออชนะอยู่แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวยังไง
ผมจะไปกับบัวด้วย ไป
ไปไหนอะป๋า
ไปเชียร์
ไปเชียร์ใคร
ไปเชียร์อุตรดิตถ์
เดี๋ยวมันยังไม่ได้กินเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว ไปเชียร์เกษตร เดี๋ยว มันกำลัง
เราไป เราไปใช่ไหม เราไป คุณ
เอาลูกพี่จัดอีกเรื่องนะครับ มันขอมาหลายแล้วช่วงนี้ เอานิทานกล่อมละ นิทานกล่อม
เอาเรื่องไปเก็บเห็ดเนาะ
เออครับ คืออยู่
มื้อหนึ่ง สองผัวเมียเพิ่นไปเก็บเห็ด ไปเก็บเห็ด บัดทีนี้เมียเพิ่นปวดเยี่ยว
เออ
บักสัตว์ เมียเพิ่นปวดเยี่ยว เฒ่า ข่อยเยี่ยวจะข้าวก่อน เพิ่นก็ยืนถาม
เออ
บัดทีนี้ผู้สาว สาวส่ำน้อยสองคน
เออ
ว่า ตั้งแต่มึงเป็นสาวมานี่ มึงคิดอยากบ่ เพิ่นว่า
ปะ
เออ <laughs> บัดทีนี้อีนั่นก็ว่า กูคิดอยากอยู่
เออ
กูก็บ่กล้าให้ผู้ใด กูย้านเขาเว้าพื้นกู เพิ่นว่า
เออ
อีกอีหนึ่งเพิ่นว่า กะซั่นเฮาก็ให้คนเป็นใบ้เป็นหยัง ว่าซั่น
แม่นบ่
ให้บักใบ้เป็นหยัง
เออ
เฒ่าอันนั้นยืนถามเมียเยี่ยวอยู่ เพิ่นได้ยิน
เป็นหยังให้คนใบ้บัด
เพิ่นว่า
มีเหตุผลบ่
ได้แล้วสิบ่ได้เว้าพื้นนะ
อ๋อ เออ เออ
บ่ได้เว้าพื้น บักห่านี่ถามเมียเยี่ยวอยู่ กำลังสิไปเก็บเห็ด ได้ยินบุป่าเข้ามา เพิ่นก็ เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
เออ
เพิ่นก็ว่าทำท่าว่าเป็นใบ้เลยนะ
เออ
ก็เอ๊ะ เอ๊ะ เพิ่นว่า
เออ
อีน้อยๆ สองคนนั่นก็นำเลยตัว
แม่นบ่
นำ บัดทีนี้เด็กน้อยมันติดใจสิล่ะ
เออ
เช้ามาก็ขี่จักรยานมา เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าบักนี่เป็นทำท่าใบ้นะ
เออ
ใบ้ ไปเก็บเห็ดเด้อ เพิ่นก็เอ๊ะ
เออ เออ
ก็ยกมือ
เออ
ดุต่อดุ ดุต่อดุ สี่ห้ามื้อขึ้นครับ ใบ้ ไปเก็บเห็ดเด้อ ว่าซั่น บักใบ้ก็เริ่มเหงาแล้วเด็กน้อยผู้สาวสองคนเนาะ
เออ เออ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เออ บ่ไหว
มื้อที่สี่ที่ห้ามา บ่ไหวแล้ว อดบ่ไหว ใบ้
เก็บแล้วบ่
ไปเก็บเห็ด ว่าซั่น
เออ
บักใบ้หลุดปากขึ้น กูเมื่อย
เออ โอ้ย คือว่า
ตอนนี้คือมีหลายข้อความแล้วก็หลายคอมเมนต์นะครับ ที่ถามพี่ว่าพี่เป็นหรือเปล่า จริงๆ แล้วพี่ไม่ได้เป็น แล้วก็คลิปนี้จะไม่มีการเล่นตลกนะครับ แล้วก็จะซีเรียสนิดนึง เพราะว่าเมียพี่เห็นข้อความอันนี้ครับ บังเอิญนะครับ เขาก็ไปอ่านดู เขาก็เลยบอกว่า ไม่อยากให้พี่เล่น TikTok อีกแล้ว เพราะว่ามัน เรียกว่าอะไรอะ ล้ำเส้นหรือว่าเกินเลยไปแล้วนะครับ พี่มีเมียนะครับ
ที่ไหนวะ สี ห้ามเล่นแฮมนี่เนอะ สุมาเต๊อะเจ้า
เฮ้ยพี่ พี่ลืมเก็บไก่ พี่ <laughs> มันมาได้ไงวะ <laughs> พี่ พี่ลืมเก็บไก่ <laughs> บีบแตรขอตั้ง <laughs> พี่ พี่ลืมเก็บไก่ พี่ลืมเก็บไก่ <laughs> โอ้ มีแต่ลิงเก็บมะพร้าว นี่ไก่เก็บไม้ <laughs> เฮ้ย พี่ลืมเก็บไก่แล้วพี่ ไก่อยู่หลังรถ
ช่วงนี้นี่โควิดน่ากลัวมากนะ ผมบอกให้ หลายสายพันธุ์เลยอ่ะ มันเพิ่มมาเรื่อยๆนะ หลายสายพันธุ์เลย แล้วก็แบบเป็นแล้วก็ตายด้วย สายพันธุ์จะแรงขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดเนี่ยผมไปเจอหน้าโรงพยาบาลมั้ง เขากำลังซ่อมบำรุงโรงพยาบาลอยู่ด้วยข้างหน้านะ เขากำลังเดินฟงเดินไฟอะไรของเขาใหม่ สักพักเห็นรถหวอมาจอดปึ๊บ คนไข้ลงมาเลย เดินไปยังไม่เข้าประตูโรงพยาบาลเลยนะ หน้านี่คว่ำลงไปเลย ปั้ง โห ผมนี่ เคสนี้แรงแน่ๆเลย ผมก็เลยเดินเข้าไปใกล้ๆดู อยากรู้สายพันธุ์อะไร โห แม่งสายพันขา สายไฟอะ ที่เขาเดินกันอะ สายพันขา น่ากลัว ไม่รู้สายพันธุ์อะไร สายพันขา สายไฟอะ มันพันไง สายพันขา
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะทำการทอดไข่นะครับ ขั้นตอนแรกตอกไข่ใส่เขียงลงไปเลยครับ เอามีดสับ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 พร้อมกับต้นหอมครับ เสร็จเรียบร้อยนำลงไปทอดครับ หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ครับ ตั้งหม้อต้มใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดนะครับ นำไข่ที่ทอดลงมาต้มนะครับ และเมื่อต้มเสร็จเรียบร้อยนะครับนำไข่ที่ต้มมาอบต่อครับ ขั้นตอนนี้คือการอบครับ อบไฟกลางประมาณ 5 นาที เมื่ออบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนำไข่ที่อบครับ ไปนึ่งก่อนไปนึ่งต่อนะครับ นึ่งด้วย ขวดครับ นึ่งเตาถ่านนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนำไข่ ที่นึ่งเสร็จนะครับ มาที่กระด้งทรายข้าวนะครับ เราจะทำการตาก ต่อไปเดินไปที่หลังคาตากไข่ไว้โดยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ตากเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนำไปย่างต่อครับ ย่างเตาถ่านนะครับ ย่างย่างย่างซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอนะครับย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาที่เขียงทำการซอยครับซอยซอยซอยเรียกซอยนะครับซอยไข่ นะครับเทแป้งลงไปนะครับ แป้งทอดกรอบ ใส่ไข่ที่ซอยลงไปคลุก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 น้ำลงไปทอดนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ครับ ทอดไข่ยังไงก็คือทอดไข่นะครับ คนที่ใช้ทอดไข่เขาก็ชอบครับ สวัสดีครับ
พี่เอ็ดนี่เว้าดีวะ อยากมีชีวิตที่เจริญ เริ่มต้นจากการคิดบวก
แท้วะเนี่ย
น่าคิด
แท้วะเนี่ย
เว้าดีวะ
เอาวะล่ะ บวกกูบ่จะหยกบ่ จะฝุ่นบ่ข้างนอกบ่หรือข้างในเอาบ่
บ่ เจ้าเป็นหยังนี่
กูอยากมีชีวิตเจริญไง บวกบ่ บวกบ่มึงบวกบ่ กูจะได้เจริญไง มึงคิดบวกบ่
เจ้าจิมาโอ้โซ่พาวเวอร์ซื้อข่อย
มึงสิบวกกับกูบ่ล่ะ มึงคิดบวกบ่ล่ะ มึงอยากเจริญบ่ กูอยากเจริญ มึงบวกกับกูบ่ หืมหืม หืม มึงบวกบ่ มึงอยากเจริญบ่ อยากเจริญก็บวกมา หืมมึงบวกบ่ มึงบวกกับกูบ่
มันบ่แม่น
บวกบ่ กูสิคิดสิบวกได้
กูว่าเจ้าเข้าใจอิหยังผิดบ่นี่
แบบไหน
เวอร์เวอร์ละมึน
มึงบอกว่าอยากเจริญกูบวกเด้อ
ไปแล้ว
คิดบวกเด้อกูคิดสิบวกตลอดเด้อ
ไปทางเขาแล้วกูว่า
ถ้าคิดบวกเจริญกูเจริญก่อนหมู่แล้วบักสมแจ๊ก
ติดบูทแล้วกูว่า
บ่ได้ติดฮอดบูทติดฮอดเสาอากาศพุ่น บ่ทันเด้อสมัยบูทมึงอะหมุนหนวดกุ้งอะ บ่ทันหรอก
มึงดีขึ้นจักหน่อยบ่เนี่ย ดีขึ้นไปเนี่ย
บ่สบายอยู่เด้
ก็ถามว่าดีขึ้นไป บ่สบายนั่นล่ะ
กูสิซัวจั่งใด มึงก็บ่ต้องมาถามตอกย้ำซ้ำใจกูจั่งซี้ กูบ่สบายอยู่ ดีบ่ดีมันสันดานกู กูสิเฮ็ดตัวจั่งใดมันก็เรื่องของกู กูบ่ได้อะไรกับมึงตลอด กูป่วยอยู่ตอนเนี้ย มึงเหลือตัวกูเด้ บางทีน่ะ กูบ่เหลือตัวกูดีกว่า เดี๋ยวมันก็มีแต่ตอกย้ำซ้ำเติมเนี่ย นิสัยกูมันนี่กูรู้อยู่ เว้ย
กูถามว่าอาการป่วยอาการไข้มึงนี่ดีขึ้นไป เป็นหยังเนี่ย
บ่ได้ถามนิสัยกูบ่
โอ้ย เข้าใจผิดทุกเรื่อง
เอาผ้าให้พี่ตัวหนึ่งก่อนดิ เอาเสื้อกับกางเกงมา
ไม่ว่าง
หยิบเองเลยนะ ตัวนี้ดีกว่า เอากางเกงอีกตัวหนึ่ง